โอ้ฉันเบื่อแล้วนะ เมื่อไหร่พี่สุชาติจะมา สู่สัญญากับฉันแล้วว่าเขาจะมาอยู่ด้วยทั้งคืน เอ๊ะ ว้าว รถเท่ระเบิดเลย สงสัยจังว่าของใคร โอ้ ของพี่สุชาตินี่
ฮ่า ไงแซมมี่
พี่สุชาติ พี่ไม่เคยบอกฉันเลยว่ามีรถเท่ขนาดนั้น
โธ่แซมมี่ ว่างๆฉันพานายไปนั่งรถเล่นได้นะ
คุณพระคุณเจ้า นั่นเป็นความฝันฉันเลย ฉันอยากมีรถแบบนั้นบ้าง
อืม รู้ไหม มันมีทางที่จะทำให้ฝันของนายเป็นจริงได้นะ ฉันว่าซูคงไม่ว่าอะไรหรอก
จริงเหรอ งั้นบอกมาสิ
เดี๋ยวฉันโชว์ให้นายดูดีกว่า ตามมาสิ ไงครับทุกคน วันนี้เราจะมาทำ
บรึนบรึนรถจี๊ปของจริง
เยี่ยมเลยแซมมี่ นายตัดกระดาษทั้งหมดไว้แล้วด้วย มือโปรสุดๆ
ฉันเหลือส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุดไว้ให้พี่ด้วย
แหมแซมมี่ นายนี่มันเพื่อนแท้จริงๆ
ไม่ต้องแซวพี่สุชาติ ฉันทำชิ้นที่สองมาด้วย
ตลกดีนี่แซม งั้นเรามาประกอบเข้าด้วยกันเถอะ ยอดเยี่ยม ทีนี้เราก็ต้องเพ้นสีชิ้นนี้ แซม เธอช่วยทำหน่อยได้ไหม
แค่นี้ไม่ต้องถามหรอก ฉันจะทำเดี๋ยวนี้แหละ
ในระหว่างนี้ผมจะทำชิ้นส่วนล้อรถ เราจะต้องใช้วงกลมแบบนี้หลายๆวง <laughs> ดูสิมันกลายเป็นจริงเร็วมากเลยใช่ไหม งั้นฉันขอเงินสักล้านดอลลาร์แล้วกัน
เสียใจด้วยพี่สุชาติ เวทมนต์ใช้ได้เฉพาะกับงานฝีมือเท่านั้น
นั่นก็ดีนะ งั้นมาทำให้ชิ้นส่วนด้านในเรียบด้วยคัตเตอร์กัน ระวังด้วยนะครับทุกคน และขอให้ผู้ใหญ่ช่วยทำให้นะ
How you like that? บาดาบิงบาดาบิงบาดาบูม
เยี่ยมมากเลยแซม เธอช่วยเพ้นชิ้นนี้ด้วยได้ไหม
ได้เลยครับ เดี๋ยวกลับมานะ
เรามาทำล้อกันเถอะ มันค่อนข้างง่ายนะ เริ่มจากส่วนหลัง แบบนี้ และค่อยๆเพิ่มไปที่ด้านหน้า ทีละชิ้น
พี่สุชาติพี่นี่มือโปรจัง ฉันอยากเก่งแบบพี่บ้าง
นายก็ชมเกินไปแซมมี่ แต่ขอบใจนะ เอาล่ะ ล้อเกือบเสร็จแล้ว เราแค่ต้องทำยางรถ โดยเราจะใช้กระดาษลังที่ยืดหยุ่นได้ ต้องระวังอย่ารีบนะครับ และไม่ช้าเราก็จะได้แบบ
แบบนี้ใช่ไหม
ว้าวแซม เธอทำเร็วจัง ฉันตามไม่ทันเลยเนี่ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณ แต่ฉันก็แค่เมือกธรรมดาธรรมดาน่ะ
ช้าก่อน ฉันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ ฉันเตรียมชิ้นส่วนใหม่ๆมาเพียบเลย
ฉันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ฉันต้องคิดเกี่ยวกับการออกแบบด้วย อืม แบบนี้น่าจะได้นะ
ระหว่างที่แซมเพ้นสีอยู่ ผมจะทำกลไกลับในการเลี้ยว
กลไกลับเหรอ ฉันขอแวะไปดูหน่อยสิ
<laughs> มาสิแซมมี่ มาดูใกล้ๆ เราจะใช้หนังยางพันที่เฟือง แบบนี้ แซม นายจะทำอะไรสองอย่างพร้อมกันไม่ได้นะ ดูสิ ทาสีตัวเองเข้าซะแล้ว
เถนตกใบหน้าอันงดงามของฉัน
ไม่ต้องห่วงแซมมี่ เดี๋ยวฉันจะโชว์ให้ดูตอนท้ายเองว่ากลไกทำงานยังไง แต่ตอนนี้ไปล้างหน้าก่อนเถอะนะ ระวังการใช้ครีมด้วยนะครับ ทางที่ดีขอให้ผู้ใหญ่ช่วยดีกว่านะ
พี่สุชาติฉันคงต้องไปอาบน้ำแล้วล่ะ อย่าเพิ่งทำเสร็จคนเดียวนะ
ระหว่างที่รอชิ้นส่วนของเราแห้ง ผมจะโชว์ให้ดูมอเตอร์อีกชิ้นหนึ่ง เราจะติดมันเข้าไปที่ด้านหลังล้อ เพื่อทำให้รถจี๊ปของเราเคลื่อนที่ได้ เราจะสอดสายไฟเข้าไปตามท่อนี้ และเชื่อมติดไว้กับมอเตอร์
พี่สุชาติพี่เก่งเรื่องเครื่องยนต์จัง เรามาประกอบชิ้นส่วนกันเลยไหม เดี๋ยวฉันจะได้ขับรถเจ๋งๆนี่แล้ว
สิ่งสำคัญคือจะต้องประกอบชิ้นส่วนอย่างถูกต้อง ล้อหลังที่มีมอเตอร์ต้องอยู่ตรงนี้ ขณะล้อหน้าที่ติดตั้งกลไกในการเลี้ยวจะต้องอยู่ด้านหน้า และสำหรับล้อที่สอง ตรงนี้ ทีนี้ก็สอดสายไฟผ่านเข้าไปในรูจากด้านล่าง มันควรจะต้องอยู่ตรงกับเบาะนั่งด้านขวาพอดี
เราควรซ่อนสายไฟด้วยนะ ดูสิว่าฉันทำอะไรมา
ไอเดียจ๋ำมากแซม
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวพี่ก็จะมีไอเดียแจ่มๆเหมือนกัน นี่
ฉันว่าฉันได้ไอเดียแล้วล่ะ เราจะทำแบบจำลองของท่อไอเสียจากหลอดน้ำนี่
เหมือนรถของจริงเลย ฉันจะได้ขับไปท่องซาฟารี
<laughs> ถ้าซาฟารีของนายหมายถึงสนามหน้าบ้านมันก็ได้อยู่นะ
เรามาทำตัวถังกันเถอะ ก่อนอื่นต้องทำผนังด้านข้างใช่ไหม
และนี่คือผนังด้านหลัง นายเพ้นสีได้สวยมากเลยแซมมี่ ฉันชักอยากจะได้รถคันนี้แล้วสิ
ไม่มีทาง คันนี้เป็นของฉัน แต่บางทีฉันจะให้ยืมขับสักครั้งก็ได้
ฉันยังทำไม่เสร็จเลยแซมมี่ แต่ขอแนะว่าควรทำไปทีละขั้นตอนดีกว่านะ นี่เลย นายคิดว่าไง เจ๋งใช่ไหมล่ะ
สวัสดีชาวโลก พวกเรามาอย่างสันติ
เธอมาจากดาวดวงไหนล่ะแซม ใช่ดาวไฟฟ้าหรือเปล่านะ
ฉันไม่ทันได้คิดชื่อหรอก แต่ดูเหมือนหลอดไฟนี้จะมีประโยชน์ใช่ไหมล่ะ
ใช่เลย งั้นเรามาติดไฟหน้ากัน แบบนี้ และฉันก็ทำแผงหน้าปัดมาแล้วด้วย แซม เธอช่วยทำเบาะนั่งได้ไหม
ได้สิ เสียนกระดาษลังมาเองสักอย่าง
โอ้ อย่าได้คิดลองดีกับแซมเชียวนะ ว่าไหม อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ
เหนื่อยจัง อยากเห็นเบาะฉันหรือยัง
แซมมี่ เธอนี่สมเป็นเซียนจริงๆเลย กดไลค์ให้แซมด้วยนะครับทุกคน
เอ๊ะ เอ๊ะ พี่สุช แล้วเราจะเคลื่อนที่ได้ยังไงอะ
เราจะต้องมีแผงควบคุมไงล่ะ มันจะเชื่อมต่อกับรถผ่านแผงวงจรนี้
พี่สุชาติมันเป็นงานที่ละเอียดมากระวังด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงแซมมี่ ฉันเอาอยู่ นี่ไง
ถ้าไม่มีแบตเตอรี่มันก็จะไม่ทำงานซ่อนมันไว้สักที่ส
เยี่ยมิเลยแซม นายเอามาทันเวลาพอดีเลย ทีนี้เรามาเชื่อมต่อแผงวงจรโดยใช้สายไฟกัน จะได้ผลไหมนะ เฮ้ย น่าลุ้นสุดๆ
เป็นไงบ้างฉันก็ลุ้นด้วยเหมือนกัน
เอาล่ะแซม มันเสร็จแล้ว
งั้นมาประกอบต่อ
ฮึบ เราต้องซ่อนอะไรมากมายไว้ใต้เบาะรถเลยล่ะ เราจะซ่อนสายไฟสำหรับหลอดไฟ แอล อี ดี ไว้ตรงนี้ แล้วก็วางเบาะรถลงไปแบบนี้ Perfect
ตรงนี้ด้วยพี่สุชาติขอประแจเบอร์สิบสามหน่อยเส ปีศาจใต้ฝากระโปรงมาแล้ว
นายบอกว่าใต้ฝากระโปรง แล้วไหนล่ะ ไม่เห็นมีเลยแซมมี่
ฮ่าๆตลกแล้วพี่ไม่เห็นเพราะฉันลืมติดตั้งมันนะเซ
งั้นคราวหน้าก็อย่าลืมล่ะ แล้วทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
และกดไลค์ให้วิดีโอของเราด้วย
เธอน่าจะลงแข่งแรลลี่ด้วยรถจี๊ปคันนี้นะ
ฉันก็ชอบนะที่เข้าไปในรถได้ง่ายๆแบบนี้แต่ถ้าขับรถโดยไม่มีหลังคาแล้วก็มันไม่ดีแน่
แซมอย่าทำอะไรลัดขั้นตอนสิ นี่ไงหลังคาของนาย
นี่แต่บอกไว้ก่อนนะว่าแบบนี้ฉันก็กระโดดออกมายากนะสิว้าวเป็นโครงสร้างหลังคาที่เท่สุดๆเลย
เอาล่ะ มาปรับแต่งรถจี๊ปของเรากันอีกนิดเถอะ ฉันจะเพิ่มลวดสลิงกับตะขอไว้ตรงนี้ และเหล็กกันชนตรงนี้ อย่าลืมติดกาวให้แน่นล่ะ และที่ล้อก็ต้องมีบังโคลนด้วย Perfect ขาดไม่ได้กระจกมองข้าง ตรงนี้ แล้วก็บันไดตรงนี้ด้วย แล้วก็ถังน้ำมัน
เอ๊ะได้เวลาผจญภัยแล้ว ฮ่า เอาล่ะไปกันเลย ปรุนปรุน เจ๋งไปเลย เหมือนฉันได้ขับมันจริงๆแน่
ไฮไฟฟ์กันหน่อยแซม เราเป็นคู่หูที่ดีนะว่าไหม
ใช่ เจ๋งมากพี่สุชาติ ทีนี้ฉันก็อยากซิ่งรถพี่ด้วย
เออแซมมี่ เอาไว้ก่อนดีกว่าไหม
ทุกคนกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ บ๊ายบาย
กดติดตามช่องของเราและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เดี๋ยวนะ ฮะ แซม แซม นั่นมันกุญแจรถฉัน